ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง My Jumbo อีกเช่นเคยนะครับผม และแล้วหัวข้อในวันนี้ก็มาถึง วันที่ทุกคนรอคอยหลายๆคน อาชีพยอดฮิตสุดเท่ประจำเกม Dragonia Saga หรือ Dragonica เอ่ยปากเลยว่าอาชีพ Assassin ก็เป็น main ของผมอยู่เหมือนกันนะผมแต่ผมก็ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะกับการที่จะบิวตัวละคร เพราะว่ามันบิวได้หลายหลายรูปแบบมาก ใครจะบิว cri damage cri rate ก็บิวได้เลย แล้วแต่คนชอบ แต่ผมจะมาบิวในนามของความรู้สึกผมนะครับผม ในนามของความรู้สึกผม ที่ผมเคยเล่นเคยผ่านมาว่าผมบิวยังไงบ้าง ส่วนใน patch ของ 45 จะบิวต่างจาก patch อื่นๆนิดนึงนะครับผมก็คือผมจะบิวไปอีกแบบนึง ซึ่ง main Assassin ก็จะขัดใจนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็อย่าว่ากัน ถือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกัน เซตแรกนะครับผมมาที่ แหวน ไฟเหมือนเดิม <laughs> เหมือน Jester เหมือนพาราเหมือนกาดิเปรียบฮะ แหวน AGI บวก5ฮะ แล้วก็นี่ใส่ Dark Soul ใครจะใส่ 3 ชิ้นก็ได้นะ ใส่อาวุธใส่เข็มขัดใส่แหวน หรือใส่เป็นสร้อยก็ได้ แต่ผมจะใส่ครบเซตนะครับผม เพราะว่าผมจะเอาหลบ7ด้วย อาชีพ Assassin ค่อนข้างที่จะ ต้องการหลบนิดนึงนะครับผม หรือเพราะว่า skill มันสอดคล้องกับ skill ไอ skill ไหนวะ skill Assassin นี่นี่นี่มันจะสอดคล้องกับ skill นี้ skill block rate กับหลบ เอาบล็อกกับหลบมาช่วยกัน ซึ่ง patch นี้ก็ ไม่รู้ว่าจำเป็นไหมนะ แต่ผมว่าเอาหลบมาก็ดี หรือใครจะเอาเป็น Max HP ก็ได้ ไปได้สองทางฮะ สำหรับ patch นี้นะสำหรับ patch นี้ ชุดที่ผมมาคุยในชุดแรกก็คือชุด CP ครับผม ชุด CP เลย เป็นชุดที่ทำยากเชี่ยๆแถมสิ่งที่แลกมาสำหรับ Assassin คือให้ไม่คุ้มเลยอะ คือผมจะพูดชุดที่ไม่คุ้มสำหรับ Assassin ก่อนนะ ก็คือชุด CP ฮะ status รวม AGI 56 Strength 15 HP 500 หลบ 7% cri rate เพิ่มขึ้น 21%แล้วก็ Attack Speed 21 Attack Speed เอามาทำไม ผมไม่เข้าใจอะ ผมมองว่าไม่คุ้มที่จะทำ เพราะด้วยการที่ชุดมันทำยากมากๆฮะ และมีชุดอื่นหรือทางเลือกอื่นที่ดีกว่า เพราะ Assassin เป็นอาชีพที่ติด cri บ่อยอยู่แล้วฮะ เพราะว่ามี skill หานี่ skill เพิ่ม cri rate และแม่นยำ 5%แต่เป็น final cri หรือ cri แท้ final cri กับ cri ธรรมดาต่างกันยังไง cri rate ธรรมดาก็คือบวก 21%ขึ้นมาเรื่อยๆ สมมุติ damage 100บวก 21%ไม่ โอกาสกูจะพูดว่าไง โอกาสติดไม่ใช่ 121%นะฮะ แต่เป็น 1.21 หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ แต่นี่คือ 5% 5%ก็คือ ถ้าโอกาสติด cri คุณมีอยู่แล้ว 100 คุณก็เพิ่มไป 5%ก็จะเป็น 105 ประมาณนี้ ใครเข้าใจไหม ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ผมก็งงๆเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเกมเปิดก็รู้กันนะผมมันจะมีกลุ่มคนที่พูดถึง Critical กับ Final Critical อยู่ อันนี้ไม่ใช่ Final อะอันนี้ไม่ใช่ Final ให้เข้าใจตรงกันว่าไม่ใช่ Final ถ้าผมจะใส่ชุดนี้ผมว่าผมไปใส่ชุดChaos 34ดีกว่า ที่มันได้ Final อะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ ผมมาใส่ชุดขานี้ดีกว่าเนี่ย ได้ Final Cri ตั้ง 4%เนี่ย เออ จริงนะ ใส่เซตนี้คุ้มกว่าอีก ถ้าจะมาทำ CP โอเค แล้วถ้ามันไม่คุ้มผมก็จะขอปัดตกไปแล้วกันนะ ว่ามีชุดอื่นที่คุ้มกว่า ชุดที่คุ้มที่สุดในตอนนี้ผมมองเป็นเซตนี้ฮะเซตที่ 2 ก็คือเซต normal 6 เหมือนเดิม เหมือนทุกๆเหมือน Paladin เอ้ยไม่ใช่ดิ เหมือน Gladiator แล้วก็ Jester ฮะผมมองว่า normal 6 คุ้มทำไมผมถึงบอกว่า normal 6 คุ้มนะผมทำไมเราไม่ทำเป็น 40 Chaos 34 Chaos เพราะว่า 40 Chaos จริงอยู่ที่มันบวก critical damage ซึ่งเป็นค่าที่สำคัญที่สุดในเกม แล้วก็บวกแม่น 7 แต่ 34 Chaos ไม่ได้บวกฮะ ไม่ได้บวกให้ หรือแม้กระทั่ง 27 Chaos ใส่ 3 ชิ้นก็ไม่ได้บวกอะไรให้ ผมจึงมองว่ามันไม่คุ้มถ้าเราจะใส่เอาแค่ AGI เอาแค่ AGI เอาแค่ AGI มันไม่คุ้มเลย ดีดีสักกว่านะ ถ้าเรามาใส่เป็นเนี่ย เทียบกันให้เห็นเลยฮะ เนี่ย AGI 23เอ้ยเอ้ยไอห่า AGI 24ใช่ไหม แต่ชุดธรรมดาบวก strength 15 ซึ่งบวก damage แรงกว่าอยู่แล้ว critical 30%อันนี้ Chaos กินขาดนะ แต่ด้วย patch นี้นินจามันเวลตันแค่ 45 ผมเลยมองว่ามันยังไม่คุ้ม ถ้าจะเอาแค่แม่น 7.4 ผมมองระยะว่า 9.5 เนี่ย แม่น 9.5 ตอนนี้คุ้มกว่า 7.4 แน่นอน HP Recover ไม่จำเป็นสำหรับ Assassin เลยอะเอาหลบมา 900 ยังจะดีสักกว่า แล้วก็ถ้าจะเอา cri damage patch นี้ผมแนะนำว่าทดแทนด้วย cri rate ดีกว่า cri rate 50.2 เพราะว่า cri damage เราทำจากอาวุธได้ทำจากหลังได้ทำจากของ cast ได้นะผม cri damage เผื่อใครยังไม่รู้นะ status โดยรวมที่จะได้สำหรับเซตนี้ก็จะมี AGI 20 AGI จะค่อนข้างน้อยนะผม เราจะมี strength บวกมาให้ 30 คือ damage จะวือหวาขึ้นมานิดนึง damage skill HP 500 หลบ 900 บวก 7%ซึ่งผมไม่รู้เท่าไหร่นะ 900 บวกอีก 7%น่าจะหลบเยอะอยู่ critical rate 52%นะแล้วก็แม่น 9.5 ซึ่ง Assassin เป็นอาชีพที่ต้องทำแม่นทำหลบ แล้วก็ทำ cri rate อยู่แล้วนะครับผม เพื่อที่จะติด cri บ่อยขึ้น เพราะเป็นตัวที่ skill cri แรงอยู่แล้ว แล้วก็ตี skill cri บ่อยอยู่แล้ว ผมเลยมองว่า patch นี้ patch 45 เนี้ย status จากชุดนี้คุ้มสุด status ที่ให้มามันครบมากๆสำหรับ Assassin นะผม ส่วน critical damage ก็เพิ่มได้ตามนั้น ตามที่บอกกัน ซึ่งมันหาง่ายกว่าเซต CP และทำคุ้มกว่าเซต CP แล้วก็เซตชาออสในปัจจุบันนะครับผม แต่ผมจะมีเซตแถมเซตหนึ่งก็คือ ถ้ามันเปิดมาเป็น patch 49 ล่ะ อันนี้จะน่าคิดนะ ถ้ามันไม่เปิดเป็น patch 45 ตามที่มัน closed beta test แต่เปิดเป็น patch 49 เลย ซึ่งมันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เตะตาและไม่สามารถมองข้าม ซึ่ง mage assassin จะถูกใจสิ่งนี้มากๆ นั่นก็คือแหวน AG 5เนี่ย ผมปล่อยตายตัวอยู่แล้ว แต่ผมจะไม่ใส่อาวุธ Dark Souls ถ้า patch นั้นมาจริงๆ ผมจะใส่เป็นอาวุธลาวารอนที่ damage เยอะกว่ากันเท่าตัว และผมจะใส่ประดับ 3 ชิ้นนี้ HP Strength AGI แต่ผมจะไม่เอาหลบ ผมจะไม่เอาหลบ เพราะว่าจะมาเน้นที่ skill block นี้แทน นี่ฮะ block rate นินจาเหมือนจะทำการ์ด block rate ได้นะ ถ้าผมจะไม่ผิด block rate ก็เหมือนไอ้บล็อกของ Paladin นั่นแหละฮะ น่าจะคล้ายกันนะ ถ้าจำไม่ผิด และถ้าทำอาวุธลาวา ดังนั้น Critical Damage จึงจำเป็นมากๆฮะ ผมจะใส่เป็นชาออส43 ชิ้น เพื่อเอา Critical 30% แล้วก็ผมจะใส่เป็นชาออส47 3 ชิ้น เพื่อที่จะเอา Critical Damage 33%ซึ่ง Critical Damage รวม 63% Strength 15 AGI 76 AGI 76 นะครับเพื่อนๆ ได้ทั้งแม่นได้ทั้งหลบเลยนะ AGI 76 นี่คือไม่น้อยนะสำหรับสายอาชีพที่มันใช้ AGI ผมจึงมองว่าถ้าเพื่อนๆกัดฟันใน patch 45 และรอจนกว่า patch นี้จะเปิด patch ที่นินจาเริ่มเฉิดฉาย ชุดชาออส47 มา และถ้ามันเปิดไปถึง 55 เลย เราจะทำเป็นชาออส47 เพื่อเอา critical damage แล้วก็ชาออสอยู่ไหนวะ ชาออส54 เพื่อที่จะเอา critical damage แล้วก็ AGI อีก ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มกว่าแน่นอน เพราะว่าด้วย skill ของนินจา นินจามันเพิ่ม cri rate และก็แม่นอยู่แล้วใช่ไหม เราจึงไม่จำเป็นเว้ย ไม่จำเป็นเท่าไหร่เลย ถ้าเราจะเอา critical damage คือ critical damage ยังไงก็คุ้มกว่าสำหรับนินจาฮะ เพราะว่าโอกาสคริบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็แม่นเยอะอยู่แล้วสำหรับสายอาชีพนี้ แต่ข้อเสียคือมันบางมากๆฮะ แต่ก็ยังมีค่าบล็อกกับค่าหลบมาทดแทนนะ ก็ค่อนข้างตัวค่อนข้างสมดุลอะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเงินหนาพอเป็นสุลต่านพอแนะนำฮะ ลองมาอาชีพนี้ดูได้ฮะ แต่อย่าไปทำนะ เซต CP 43 ของนินจาใน patch เนี้ยไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มจริงๆ ผมบอกได้เลยว่าไม่คุ้มจริง แต่เซตนี้ดูท่าจะคุ้มกว่าซะอีกนะครับผม status คล้ายๆกัน เห็นไหม แต่ทำง่ายกว่าและบวกเยอะกว่า โอเคครับสำหรับในวันนี้อาชีพ Assassin ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับผมพาเพื่อนมาติดตามได้ ก็เหมือนเดิมฮะ 10 ไลค์ เพื่อที่ผมจะไปต่ออาชีพต่อไปครับผม อยากให้เอาอาชีพไหนก่อนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม วันนี้ก็ see you ฮะเจอกัน